อันนี้เราก็ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเดินดู ล้อมรอบโบสถ์แห่งนี้นะครับผม ก็อยู่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามโมงแล้วนะครับผม นี่นะครับผมก็ บรรยากาศก็ดูแบบ น่ากลัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเดินดู ล้อมรอบเขตสถูปรูปพระปฏิมานะครับผมหรือองค์หลวงพ่อพระแก้วมรกต นะครับผม อันนี้นะครับผมเหมือนรูปปั้นของสมเด็จลุนแห่งนครจำปาสัก ประเทศลาวนะครับผม ดวงอาทิตย์ก็ สาดส่องมาแบบ <laughs> แบบวังเวงวิวิวนะผมก็จะเห็นรูปสถูปรูปพระเจดีย์นะ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมีความสวยสดและงดงามมากอย่างไรนะครับ ก็จะ ว่าจะเป็นวัดล้างก็จะไม่ใช่นะครับการดูแลรักษาของครูบาอาจารย์ก็ไม่ทั่วถึงนะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะครับผมที่ ที่ สมบูรณ์แต่ไม่แล้วเสร็จนะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่โบสถ์แห่งนี้คล้ายๆโบสถ์ของสปป.ประเทศลาวนะครับ ก็มีความสวยสดและงดงามมากนะครับก็มีช่อฟ้า ช่อฟ้าช่อฟ้าใบละกานะ รู้สึกว่าช่อฟ้านี้จะ ไม่ได้ใส่ไว้นะครับเป็นแต่พัทธสีมานะครับผมที่อยู่ด้านบนนะครับผมก็จะเห็นแต่ใบละกานะครับ เราก็ ดูด้านนี้แล้วเราก็จะเป็นบรรณศาลาเก่าแล้วก็จะมองเห็นพระพุทธรูปองค์ดำนะครับผม ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับผม รู้สึกว่าจะ เป็นอย่างไรไม่รู้นะครับก็คือแบบ อ่าไม่ เหมือนแบบว่า อย่างว่านะครับผมไม่มีพระแล้วก็จะไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่นะครับผมในการที่จะเป็นวัดวาอารามนะครับแต่ก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประจำอยู่นะครับผมณวัดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับเดินไป ตรงที่เจดีย์นี้นะครับผมเราจะขึ้นไปดูว่าด้านบนเจดีย์นี้จะมีความสวยสดและงดงามมากอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ไปถามพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วนะครับที่ อยู่ วัดแห่งนี้นะครับผมวัดศรีทรงธรรมแห่งนี้นะครับผมก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่แค่สองรูปเองนะครับ อยู่แค่สองรูปเองนะครับ ที่ท่านประจำอยู่นี้นะครับผมก็การทำความสะอาดก็จะไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผมก็อยู่ในเขตบริเวณล้อมรอบโบสถ์นะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม น่ากลัวมากนะครับผม ผมตกใจกับ รูป ปั้นสีดำของหลวงพ่อทองใบ ยังตกใจไม่หายเลยนะครับหลอนเลยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เราก็จะเดินล้อมรอบแล้วนะผมเดินล้อมรอบ บรรณศาลาหรือโบสถ์นะครับผมถ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์กล่าวก็จะไว้ลงซึ่งอุโบสถศีลนะครับสวดโอวาดาพระปาติโมกข์นะครับ ก็จะอยู่ใน ลักษณะนี้นะครับ อันนี้เรามองนี่ก็จะเป็นกุฏิของครูบาอาจารย์นะครับ ที่พักของครูบาอาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมลงไปนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็ น่ากลัวนะครับผม เพราะครูบาอาจารย์น้อยมากนะครับ อ๋อนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเดินลงไป เรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นรูปปั้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็มาถึงเจดีย์นะผมเจดีย์ที่เราจะขึ้นไปกราบนมัสการองค์สถูปรูปพระปฏิมาข้างในเจดีย์นะ เจดีย์นี้นะผมก็ได้ถาม พ่อแม่ครูอาจารย์แล้วนะท่านก็บอกว่าเป็นเจดีย์ แก้วสมปรารถนานะครับผมเจดีย์แก้วสมปรารถนานะครับ เราจะขึ้นไปดูนะครับผมว่าจะมีความสวยสดและงดงามอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่ามองมาแต่ ด้าน ด้านด้านนอกครับที่เป็นถนนใหญ่นะเราก็จะมองเห็นแต่ยอดของเจดีย์นะครับผมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ทองใบนะครับได้สร้างเอาไว้นะครับผมก็เสร็จสมบูรณ์นะแต่ท่านก็ได้มรณภาพก่อนนะครับผม ก็ด้านบนนั้น ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เจดีย์นี้นะครับผมตรงบนยอดเจดีย์นั้น ก็จะเป็น รูปขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นปางเปิดโลกนะครับผมก็ลงมาชั้นที่สองนี้ก็จะเป็น ท้าวมหาพรหมนะครับ ก็จะมีหกกรนะครับผม หกกร สาม สามสามหน้านะครับข้างหน้าข้างหลังก็จะมี สี่เสียนนะครับผมด้านล่างก็จะเป็น เทวบุตรเทวดาอาจจะเป็นสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ นะครับที่เป็นเกี่ยวกับลายกนก ที่มีความสวยสดและงดงามนะครับ นี่นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับผม หรือมัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมก็จะอยู่ในความสวยสดและงดงามประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบ องค์สถูปรูปพระเจดีย์ที่อยู่ข้างบนกันนะครับ ว่าจะมีความสวยงามอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่า ครูอาจารย์ก็บอกอยู่นะครับเมื่อกี้นี้บอกว่าเจนิส เจดีย์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผมเจดีย์คำแก้วสมปรารถนานะครับผม เจดีย์คำแก้วสมปรารถนานะ ถ้าเรามองจากพื้น ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นรูป เทพพนมหรือ นาคราช พนมนะครับผมก็จะอยู่ในรูปของเทพพนมนะครับแต่เป็นรูปปั้นของพระยา นาคราช นะครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณโนพระยายักษ์ นะครับก็กล่าวถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ที่เราเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับในคลิปวิดีโอก่อนๆนะครับเรามาไปเที่ยวดูเที่ยวชม บน เจดีย์ คำแก้วสมปรารถนานี้นะครับ ว่าจะมีความสวยสดและงดงามอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นรูปของท้าวเวสสุวรรณโนพระยายักษ์นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นรูปปั้นที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคย หลวงปู่ทองใบเคยสร้างเอาไว้นะครับผม พระยานาคราชก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับผม ก็จะเป็นสีขาว เดี๋ยวเรามาขึ้นไปดูกันเลยนะครับ เจดีย์คำแก้วสมปรารถนานะครับเราจะ ลองขึ้นไป กราบ พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เรามาขึ้นไป ด้วยกันนะครับผม โอ้ผมดูแล้วนะครับผมก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ มีความสวยสดและงดงามแล้วก็มีความ น่าเกรงขามมากนะครับ นี่นะครับผมท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับแต่ว่า ไม่มีผู้คนมาทำความสะอาดเลยนะครับผม จะรกรุงรังมากนะครับ นี่นะครับโอ้ อันนี้อยู่ชั้น ชั้นแรกนะครับผม ก็จะเป็นองค์สถูปรูปพระปฏิมา ปางนาคปก นะครับผม โอ้ รู้สึกว่าตรงบน ที่ พระหัตถ์ขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เหมือนจะเป็นพระไพรีพินาศ นะครับ ก็จะมีคำบูชา พระบรมสารีริกธาตุนะครับผม มี เดี๋ยวเรามา ตั้งนะโมสามจบ ไป พร้อมๆกันนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวานะมามิหังตังภะคะวะตัง ปะระมะสารีริกธาตุ ยาสัตถิงอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสะธัมมสารดิสัทธาเดวมนุสสานังบุตโธบังควาตินะครับ อานิสงส์การกราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุเสมือนได้เข้าเฝ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกภัยหมดสิ้นบารมีแผ่ไพศาล พบแต่ความสุข สำเร็จร่ำรวยนะครับ นี้เราก็ได้เข้ามากราบองค์สถูปรูปพระปฏิมาที่อยู่ในเจดีย์ คำแก้วสมปรารถนานี้นะครับ ก็จะมีรูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่รู้สึกว่าจะอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลัง แล้วก็จะมีรูป เหมือนของ หลวงปู่ชานะครับ หลวงปู่ชา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น หลวงพ่อทองใบนะครับ นี่นะครับผม พระอาจารย์ทองใบนะครับ ที่สร้างพระเจดีย์แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปดูด้านนอกอีกนะครับผมว่าจะ มีอะไรบ้างนะครับผม มาเรามาขึ้นไป กันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น ชั้นล่างของ เจดีย์ คำแก้วสมปรารถนานะครับเจดีย์คำแก้วสมปรารถนานะครับ ก็จะเป็น ปรางทรงเครื่องแบบ กษัตริย์ นะครับผมเป็น ซุ้มที่สวยสดและงดงามมากนะครับผม ก็จะมีรูปขององค์สถูปรูปพระปฏิมาหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะครับ อันนี้นะครับผมด้านล่างของ เจดีย์คำแก้วนะครับผม นี่นี่นะครับผมก็จะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดูนะครับว่านี่นะครับผมก็ครูบาอาจารย์นะครับผมที่ หลวงปู่ ของครูบาอาจารย์พระอาจารย์ทองใบนะครับ ที่สร้างเจดีย์แห่งนี้นะ พิธีบวงสรวงเททอง หล่อหลอม ชน นวนมวลสารนะครับวัตถุมงคลรุ่นคำแก้วสมปรารถนานะครับ อันนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนของครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ ด้านล่างนี้ก็จะเกี่ยวกับ พระราหูอมจันทร์ ก็พูดถึงนะครับผมถ้า เป็นพระป่าสายพระกรรมฐาน สายพระป่าธรรมยุทธ์นะครับก็จะไม่ค่อยมีสิ่งเหล่านี้นะครับครูบาอาจารย์ก็จะ ห้ามนะผมอย่างอาทิเช่นพิฆเนศอย่างนี้นะครับผมก็ครูบาอาจารย์ก็จะ ไม่ค่อยให้ถือครับเรื่องโชค ลาภเกี่ยวกับ เทพเทวดาอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เคยพูดไว้แล้วนะครับผมบอกว่า พระพิฆเนศนะครับผมหลวงปู่ครูบาอาจารย์บอกว่า ไม่ใช่พระนะครับผมท่านไม่ให้เรียกว่าพระนะเป็นเทพนะครับไม่ใช้คำว่าพระพิฆเนศนะครับ ก็จะ พูดถึงก็ครูบาอาจารย์จะไปทาง ฤทธิเดชมากกว่านะครับ ก็จะมีการ ทำพิธีบวงสรวงนะครับ มีบูชาเหล่าเทพเทวดานะก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นรูป เต่าเสี่ยงโชคหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับรู้สึกว่าจะ เก่าแก่มากนะครับ นี่นะครับ แต่น่าเสียดายมากนะครับ วัดแห่งนี้มี พระสงฆ์องค์เจ้าแค่สองรูปเองนะครับ การทำความสะอาดก็ไม่มีนะครับปล่อยให้ ล้างหรือทิ้งไว้นะครับผม นี่นะครับผม คาถาบูชาเต่ามหาลาภนะครับ ก็จะมี เต่าที่เป็น บูชาแล้วขอพรนะครับ ก็จะ ได้ถึงซึ่งความสำเร็จ มีโชคลาภนะครับ อันนี้ก็ผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมใช้วินิจพิจารณญาณในการรับดูรับชมแล้วก็ ฟังให้เต็มหู ดูให้เต็มตาแต่ก็เราก็ต้องใช้วินิจพิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับผมที่ผมพูดไปนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของ อ่า บางส่วนของที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติกันนะครับผม อันนี้นะครับผมจะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับผม เต่า เต่าโชคนะครับขอพรเต่าโชคลาภนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมครับ ก็มี พระพุทธรูปสี่ทิศ นะครับ รู้สึกว่าจะเหมือนมีการสวดหรือ สาธยาย เกี่ยวกับเรื่อง ของขลังหรือ สิ่งที่เป็น โชคลาภการปลุกเสก หรือทำวัตถุมงคลนะครับผมที่เกี่ยวกับโชคลาภนะครับผมและก็จะมีการโยงสายสิญจน์และการ ปลุกเสกนะครับองค์สถูปรูปพระปฏิมา การนั่งอธิษฐานจิต ของครูอาจารย์นะครับ รู้สึกว่าจะมีรูปของ พระโพธิสัตว์พระอวโลกิเตศวรหรือ พระแม่กวนอิมอยู่ด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสังเกตดู ในพื้นของเจดีย์คำแก้วสมปรารถนานี้นะครับ ก็จะ ไม่มีความสะอาดนะครับเพราะว่าขาดการดูแล ไปมากนะผมท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะใช้ พินิจพิจารณาในญาณในการรับดูรับชมนะครับผมก็จะมี หยักใยเต็มเลยนะครับผมในอันนี้ด้านล่างนะผม ด้านล่างของ สถูปรูปพระปฏิมาแห่งนี้นะครับผม อย่างไรนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายแล้วนะครับผมผมก็ ฝากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วย นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่รู้ว่าผมจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปเที่ยวดูเที่ยวชมณสถานที่แห่งไหนอีกนะครับผม ผมก็บอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไม่ได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ